สวัสดีครับวันนี้ทำเมนูชื่อว่า
ถ่ายมาจับเอาโกไม่มาจับกล้องให้พี่พลอยหน่อย
มะม่วง มาคือเมนูชื่อชื่อว่ามะม่วงมะม่วงมะม่วงนะนะ
มะม่วงอะไร
น้ำปลาร้าเผ็ดเผ็ดครับ
อย่าพึ่งนะพี่พลอยถ่ายก่อนเดี๋ยวกินให้ดูก่อน
โอเคถ่ายก่อน กินให้ดูว่าก็อร่อยจริงๆครับฉันนึกว่ากินก็อร่อยแค่ไหนครับ
โอเค อาโกมันไม่เห็น
รอที่สุดนะรอที่สุดก็คือโอ้ยน้ำม่วง
กินก่อนเก่งกิน
โอ้ย มะม่วงแสนอร่อยเลยนะคะ
อ่ะกินนี่นี่
ก็กินด้วยนะกิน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 
เออพี่เก่งถ่ายของพี่เก่งเสร็จก่อนแล้วก็มาถ่ายของพี่พลอย
เสร็จก่อนครับก็คืออร่อยนะครับหนึ่ง
อาโกมาถ่ายหน่อยสิไม่เห็น
สองสามท้ายด้วยนะคือ สุดท้ายครับสุดท้ายครับ
อาโกมันไม่เห็นนะ
คือมะม่วงแสนอร่อยเลยสิคะ
ถ่ายมาถ่ายให้แน่มันบ่เห็นแน่
มะม่วงแสนอร่อยครับ
มันบ่เห็นบักเก่งกินกับฉันฉันอยากได้นี่
เออ ก็อะไรกันคือมะม่วงมะม่วงน้ำปลาร้าแสนอร่อยครับหนึ่งสองครับ
ถ่ายหนึ่งนาทีเนี่ยเห็นอันนี้นั่งเดี๋ยวนะ เห็นเก่งมองกล้องพี่พลอยก่อนกล้องพี่กล้องกล้องพี่เก่งพอก่อน
อืมเรียบร้อย
พอก่อน เออเรียบร้อยแล้วก็มองกล้องพี่พลอยก่อน